จับเริญครับผม <c iston ly> คือวันนี้จะมาสอบถามนะครับสอบถามปูทรงลูกจบปอเอกนะครับสูตรนี้ส,สูตรนี้ใช่ไหมครับที่ว่าทรงลูกจบปอเอกสูตรเดียวนี่แหละสูตรเดียวนี่ะสูตรเดียวคือท้าความสมัยก่อนนี่คือปูขับแท็กซี่ใช่ไหมครับใช่แล้วแล้วแล้วเีรษศูนย์เศรษฐกิจมันย่ำแย่ครับผมแล้วทีเนี้บังเอินไปเจอ คนคนหนึ่งเขาใจดีเขานั่งรถแล้วเขาบอกว่ามันนั่งห้อยออกพอดีครับเขาก็เลยรถบรรตุดก็คุยกันเรื่องห้ยนี่แหละทีนี้เขาก็เลยเอากระดาษมาฉีดฉีดแล้วก็ทําไปให้เราแล้วเขาก็วงกลมว่าพี่วันวันนี้ถ้าพี่ชอบไม่พี่ไม่ต้องไปซื้อตัวอื่นซื้อสี่สองตัวเดียววงกลมวงกลมให้เลยเดี๋ยวสูตรที่เขาทําเขาก็ไม่ได้เราก็ไม่เอาทิ้งเขาก็ทิ้งไว้ในรถเรา นี่ปรากฏว่าเราไปซื้อมันก็ออกตรงตรงเร้กเขาบอกซื้อล่างอย่างเดียวนะโอ้ของปูนี่ล่างอย่างเดียวเหรอครับอตอนนั้นตอนนั้นออกมาตรงเด้เลยก็คือสี่สองอย่างเดียวเลยโอแ้แม่แม่ค่ะพองว่าหลังมาเราก็พอมันออกเราก็วิ่งไปไปวิ่งดูไปที่รถว่าเอะกระดาษที่เขาทิเขียนให้นะ่ะมันยังอยู่ไหมครับเขาไม่ได้บอกว่าให้เรานะสูตรเนี้ยเขาทําให้เราดู เราก็ไปดูปรากฏว่ามันยังทิ้งอยู่น้าอยู่หน้ารถอยู่พอดีอ้าวมันก็ยังอยู่ทีนี้เราก็เอามาทําทําตามนั้นครับก็ได้มาเรื่อยก็จะเลี้ยงเทพมาจนกระทั่งว่าเอาตัวรอดก็ถูกมาเรื่อยแต่ถูกไม่ถูกไม่เยอะนะไม่พอที่จะรวยครับแต่ตัวกูเรามันน้อยเราอาหาเช้ากินขําทําให้ก่อนน่ะนะครับก็มีสูตรนี้ใช่ไหมครับปู่สูตรนี้เล นั่นแหละครับผมวันนี้ขออนุญาตถามประวัตินะครับผมเอฟซีบางท่าอนอาจไม่รู้นะครับห้าห้านั่นแหละครับก็เลยตอนนี้ปู่ไปบวชใช่ไหมครับผมเขาบวชตั้งแต่ปีห้าห้าแล้วโอ้บวชนานแล้วนะปู่เนาะพอพอลูกก็รู้ว่าลูกได้งานทํามีอาชีพเลี้ยงแม่เขาได้แล้วเลี้ยงพี่เลี้ยงน้องได้แล้วเขาก็เขาจบโปรแกรมเกมอร์นั่นนะโอ้ จบเด็กโปรแกรมเมอร์ก็เลยก็คุยกับเขาว่าถ้าอย่างนั้นคือก็จะขออนหน้าเขาวัดไปทําไมไปบวชนึ่งเดียวตามใจพ่อต้องไม่ได้บวชคือไม่ได้บวชมาตั้งแต่เล็กไงตั้งตั้งแต่เป็นหนุ่มก็ไม่ได้บวชไงอ๋อครับผมแต่ปู่แต่ปู่ก็คำนวณสูรนี้มาตลอดใช่ไหมครับปู่ก็จะว่าจะบวชเจ็บสิบห้าวันก็ก็บวชมามันก็ดีมาถึงมารียกเนี้แหละพอบวชมา เราเรียนเรายังไม่รู้พระธรรมที่ัยดีเราก็มาศึกษาเราก็กลัวมันจะผิดวินยัยเราก็หยุดมาหยุดมาห้าปีไม่ทําไม่แตะไม่อะไรเลยหยุดห้าปีขอครบห้าพรรษาได้เป็นเจ้าวาดแล้วก็มาศึกษาพระธรรมต่อมาศึกษารพระธรรมที่ไนัยก็มันก็ไม่ได้หนักหนาอะไรมันก็เป็นการปฎดทุกร กับพุทธบริษัทเราก็เลยกลับมาทำเองว่าว่าสูตรมันอยู่อยู่ในสมองเราอยู่โอาอยู่ในสมองนะปนะู่นะทีนี้ลูกที่ทีนี้ลูกจะขอสูตรล่างปู่นะครับผมวันนี้เอาไปฝากเอฟซีก่อนนะครับสูตรนี้แหละครับเนี่ยวันนี้เลยถามปู่ปใช่ครับปู่ครับจะขอสูตรเลยเหรอไม่ไม่ให้ปู่ที่ปู่คำนวณแล้วอะครับผมอ่าเอางวดนี้ต่อไปนี้ไม่ปล่อยเยอะนะครับอเอาเข้มเขเล<อ>ยครับคุณงเลยถูกก็ถูกไม่ถูกก็ไม่ถูกละ ครับเดี๋ยวนี้สูตรมันเพีย้ยนอ่ะมันเพีย้ยนมันมันเพี้ยนนี่ไม่หลุดนะไปบนบ้างอะไรบ้างอ่ะครับอ่าเขาอย่างนี้ดีไหมอ่ะโอปอยังไงครับปู่แล้วปู่ส่งสูตรไปให้ดูด้วยเลยแล้วปู่ไปจับเอาก็ได้นะ๋ย้ป,ปู่จับไปให้ด้วยอ่าให้ปูป่จับให้ก่อนครับผมข้าวข้าวคนไม่ปู่จะบอกให้นะเดี๋ยวนี้มันจุดทะแยงของมันอนะ่ะมันจาบบนมาหาล่างจาก จากบนลงมาหาล่างจากล่างลงไปหาบนอย่างเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวปู่จะทําตะแยงให้ไปดูสามารถสามารถไปบนล่างได้ใช่ไหมครับปู่โอเคไหมถ้าถ้าถ้าปู่ส่งสูตรไปแล้วีดแล้วขีดตะแยงให้ดูนะนะคือมันสามารถกลับเข้ามาแล้วถ้ายังไม่เข้าใจยังไงแล้วก็โทรมาอีกทีหนึ่งก็ได้เวลาหลังใหม่นะครับผมเราว่าเอาไว้มันก็ไม่น่นแล้วก็ปล่อยไปแล้วก็ที่ปู่จบไว้มีไหมครังยังไม่ให้ เออเอาสูตรทาสูตรที่ทําเสร็จแล้วเนี่ยส่งไปให้ดูเลยไงเดี๋ยวนี้วันนี้ก็ส่งออกลลยกลุ่มส่งไปแล้วนะอ่ามีตัวไหนบ้างครับปู่ครับเอาบนด่างเดียวละแปดเอ่อห้าแปดสี่บนนะครับห้าแปดสี่ห้าเก้าสี่ห้าเก้าสี่ต้างล่างสี่ห้าสี่ห้าครับแล้วก็แปดสี่แปดสี่ เก้าซีครับรนี้อ่ะแล้วก็เจ็ดหนึ่งนหนึ่งเจ็ดงวดที่แล้วมันออกตัวเนี้ยที่เจ็บตัวตัวหนึ่งเจ็ดในหละกแต่ปูตัดออกไปนะทูไม่เอาลงอ่ะมันไปออกศูนย์หกนะนะครับโดยการถ้าถ้าถ้าออกตามจุดนี้มันก็จะเป็นหนึ่งเจ็ดลหลังงวดนี้ข้างล่างนะครับมีวิง่งไหมครับปูวิ่งเหรอวิ่ง แปดกับสี่บนล่างเลยวิ่งแปดกับสี่บนล่างหลักร้อยมีไหมครับแปดหลักร้อยมีห้ากับมีห้ากับหกห้ากับห้าเด่นหน้าเอาห้าห้ากับหกคือหลักร้อยอ่าเดี๋ยวจะส่งชุดเต็มไปให้โอ้ครับผมโออดูแล้วก็จะส่งสูตรให้ดูนะครับดับล่างอกนั่งวันเนี้ยเอาอยู่ไหมปูเรียบร้อยเลยไม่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 ่โผล่แค่โผล่แค่ออกนอก สถานที่สองครั้งเชียงใหม่กับสงขาออกว่ที่แล้วเอาอยู่ดับสามไม่มาเลยอันนี้ดับหกล่างใช่ไหมครับปู่ล่างถ้าตามสุดาถ้าเตีดหกโอกาสเสียเงินเยอะดับหกล่างแต่ว่าบนมาได้บนมาบนมาได้เอกด้วยเป็นตัวเอกด้วยบนน่ะบนเอกจะอยู่หลักหน่วยก็มามาอยู่หลักหน่วยครับนะแต่ถ้าแต่ถ้า ส่วนใหญ่ก็จะอยู่หลักหน่วยแต่ห้าส่วนใหญ่จะอยู่หลักจะอยู่หลักร้อยหรือหลักสิบก็เป็นไปได้ครับแต่ห้าในขั้มบนเนี่ยหลักร้อยนะ่ะเด่นมากแต่หลักสิบของของวันนีู้่ว่ามันจะเป็นเลขสี่หลักสิบใช่ไหมครับปู่หลักสิบอ่าแปดเนี่ยมันจะเมืม่อกี้บอกว่ายัางไงนะครับบ,บอกว่าแปดแปดหรือแปดแปดลืมไปแปดแปดหลักสิบ 8, 8, พูดผิดพูดผิดแปดอยู่บนอ่ะหลักสิบท่านี้เปิดเด่นสูงหลักสี่หลักสี่ยู่จะอยู่หลักร้อยแปดหลักสิบหกกับสี่เนี่ยอยู่หลักร้อยอ่ะครับเอ้ยอยู่หลักหน่วยพูดผิดอยู่เลยอยู่หลักหน่วยแปดกับสี่หรือหกกับสี่ปู่หกกับสี่อยู่หลักหน่วยแปดอยู่หลักสิบอืมครับผมแต่แต่ตัวเด่นที่สุดก็คือแปดสี่นั่นแหละ แปดสี่แปดคนล่างเลยแปดสี่เนี่ยโอกาสมาด้วยกันมีนะปู่เนาะมีมีเพราะว่าจุดที่มันออกไปจําก็คือตัวแปดสี่นี่ไงเรื่องวันไหนเก้าห้าเก้าวันนั้นเนี่ยมันเข้าทั้งบนทั้งล่างนั่นไงครับผมก็ก็คือจุดนี้แหละนะเดี๋ยวจงจงไอ้สูตรไปแล้วปู่จะดูแล้วจะเข้าใจครับผมครับครับปู่เพราะว่าที่ที่ปู่วงกลมแล้วหลวงปู่ปู่ฉีดไปเนี่ย มันสามารถโยงเข้าหากันได้หมดแต่ให้ดูบนจากบนลงมาหาล่างนะครับปูมัตัวไหนกันหมดนี้ให้ดูจากซ้ายไปหาขวาเอ้จากขวาไปหาซ้ายครับผมจากขวาไปหาซ้ายปูมัดตัวไหนไหมครับมีวงกลมตัวไหนฝาก fc ไหมครับผมวงกลมแบบฝาก fc ก็มีสองหางมีแปดสี่ถึงห้าแปดสี่กับห้าเก้าสี่ครับ อ่าแล้วก็ข้างล่างนี่ก็สี่ห้ากับหนึ่งเจ็ดสี่ห้ากับหนึ่งเจ็ดนะปู่เนาะเด่เดนตัวหนึ่งเจ็ดเด่นตัวหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งใช่ข้างบนก็เด่นตัวแปดสี่ครับนะขับผมแปดสี่ห้าแปดสี่นะปู่เนาะห้าแปดสี่กับตัวเดน่นตัวเด่นห้าแปดสี่ครับนะแล้วต่อไปนี้ปู่ก็จะไม่ไม่ตัดเยอะเราตัดจริงใจเรามันตัดไปเยอะมันก็ มันนั่นนะเอาจัดไม่เกินห้าหางอ่ะเต็มที่แล้วต่อไปขนาดนี้พอดีครับปู่ครับน่าเนี่ยส่งเมื่อนี้ส่งไปส่งไปในไลน์ของเบิร์ทรัพย์แล้วนะโอเคครับปู่ครับเดี๋ยวลูกจะเข้าไปดูครับผมเราเดี๋ยวจะส่งสูตรส่งชุดตัดเนี่ยชุดชุดฟันตรงกับชุดกับสูตรนะสูตรนะไปให้ดูนะครับผมต่เดี๋ยวถ่ายแล้วก็ส่งให้ตอนนี้แหละฮะสายเนี่ยนะขอบคุณครับปู่ครับพอได้ยังแปร์นะเกยพอได้ยังครับผมครับปู่โอเคนะ ครับสาธุครับปู่ครับขอโชคดีขอโชคดีนะครับผมลูกค่ะครับวันนี้ก็เป็นแนวทางเนาะครับตรงเบิกทรับอยู่นี่เศษฟันเบิกซรัพย่ดีป่ดีที่น่องที่บ้าอีกว่าจักซีหาเนาะครับวแนียดีนี่จังหวะนางฟังเดขปู่ต่วาความมันตร่งกันบอเนาะเอฟซีมาตัวใหญกับพิจารณาเบิรงเผื่อมันตรงเอฟซีมาเนาะปู่ส่งลูกจบปอเอกนะครับ ค่ะถือว่าน้อยกว่าสุทีาะะอาแล้อย้ทุกครั้งหลายอันนี้ปูดเน้นให้แล้วนะครับเดี๋ยวแคบไว้เลยนะครับผมครับขอบคุณเบ<น>ิรกซับนะครับขอบคุณนะครับ<น>ที่<น>มาถือกระดาษให้นะครับเนาะครับ,นะรบขอบคุณครับผม